สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ช่องเจ๊ตังคนภูไทยด้วยค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กับมาที่อำเภอ ไชยวานนะคะ มาที่อำเภอไชยวานนะคะมื้อนี้ตามพ่อเทืองมานะคะพ่อเทืองชวนเจ๊ตังมาตามหาตัวเลขที่ อำเภอไชยวานนะคะ ถือว่าเป็นทางผ่านพอดีเพิ่นก็เลยบอกว่า ไปเจ๊ตังพาไปแวะแนวสันจักอยู่หม่องใดนะคะแอดมินกับโบโลนะคะ มื้อนี้ก็เลย ตามพ่อเทืองมานะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
เดี๋ยวจังไดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว ถ้าถามพ่อเทืองก่อนเพิ่นว่าจังไดแน่เนาะค่ะเนาะพ่อเทืองพ่อเทืองเพิ่นว่าจังไดคะ
เพิ่นให้อยู่ปู่เพิ่นให้อยู่แม่น
บ่ ปูบ่
แต่ว่าอย่าทายเพิ่น
มองนี่ มองนี่ชื่อวัดหยังก็พ่อเทือง
วัดท่าบ่อ
วัดทาบอบ่ลูก
แม่นค่ะ
มากับ
วัดท่าบ่อแม่นบ่
แอดมินไอค่ะ
สิบสิบสิบ
เพิ่นนำทางมานะคะแอดมินไอว่าอยากมาวัดนี้นะคะ ว่าพอดีทางผ่านพอดีก็เลยแวะมันบ่ลูก
ครับผมท่านผู้ชม พอดีเนาะแม่นบ่เจตังเฮาก็ได้เดินทางผ่านมาเนาะเพื่อว่าจะไปที่จังหวัดอุดรเพื่อว่าจะไปแถวอำเภอบุญหลักครับผมก็เลยคิดพ้อว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่น ให้มาติดตามของปู่ไชยวาน
แมน แมนค่ะ
ไปจนฮอดน้องเมฆล่ะครับแต่ว่าไอ้เห็นไอ้เพิ่นจับ จี พี เอส ได้ว่าปู่เพิ่นอยู่วัดนี้ก็เลย
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวจังไรก็รอติดตามนะคะ ว่าเฮาสิได้ตัวเลขบ่นะคะ เพราะว่าหลายคนก็ให้ เอ่อแอดมินมาตามตัวเลขนะคะ เมื่อกี้ก็บ่ได้นึกบ่ได้ฝันนะคะ ว่าสิได้มาวัดนี้นะคะ พอดีว่าสตาร์ดา chanel ว่า อ้าวเจ๊ตังจังไหนเฮาก็ผ่านอยู่แล้วเฮาแวะจักหน่อยนะเพิ่นว่านะคะ แวะไปกราบปู่จักหน่อยเธอได้ตัวเลขโชคลาภนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็เลยว่าตามใจพ่อเทืองนะคะ แต่ว่าแอดมินก็อยากมาอยู่หรอกว่าในใจนะคะ ก็ถือว่าอาจจะเป็นโชคของเฮาก็ได้นะคะวันนี้ที่เฮามาฮอดที่เนาะ เดี๋ยวสิไปถามปู่เพิ่นสิให้ตัวเลขเฮาอยู่บ่น้อขันเฮาเพิ่นให้เฮาเฮาก็สิได้ตัวเลขแหละค่ะท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชมก็รอแป๊บหนึ่งเพิ่นเขียนใส่กระดานไหมปูเพิ่นเขียนใส่กระดานจะให้
มาเพิ่นหายแล้วบ่ ไม่บ่ โอ้
ให้พอเทื่องสตาร์ดาเพิ่นเข้าไปเบิ่งตอน
แม่นบ่
อ่าท่านผู้ชมก็รอแป๊บหนึ่งเด้อครับผมเพราะว่ามันอยู่ในศาลาของปู่นะครับก็คงจะขึ้นได้ทีละคนนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดมินกะ จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งค่ะ
อันอันสองหกนี่เป็นตัวเด่นบ่ครับ
เดี๋ยวให้สตาร์ด้า channel
ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ ผู้ชมแอดมินก็
แต่ว่าปู่เพิ่นวงกลมให้เด้อท่านผู้ชมสองหกนี่ครับเบิ่งเอาเด้อนี่เพราะว่า
ได้สอบถามมานะคะ ก็ หกเลยนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นเขียนไว้ในกระดานบอกว่าวิ่งหก
ไหนๆเรามาแล้วนะคะ
อ๋อ
ก็จุดประสงค์เราเลยนะคะท่านผู้ชมก็
เนาะ วิ่งหก
ค่ะ
คือ
ก็วงกลมให้สองหก
มา ขอตัวเลขกับปู่นะคะท่านผู้ชม
เพราะว่ามันจะมีเจ็ดสองหกเจ็ดสามหกมันก็มีสองหกสามหกแต่ว่าปู่เพิ่น
วันนี้นะคะก็เดิน
ค่ะ
ก็วงกลมให้เป็นสองหกเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
ทางมากับแม่ตังนะคะของช่องเจ๊
วงกลม
สวัสดีค่ะ
ตังคนภูไทยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็
ชัดเจนบ่ครับท่านผู้ชม
เดินทางเหมือนเดิมนะคะคุณพ่อแล้วก็
โอ้ยลงโดดลงโดดไปครับท่านผู้ชม
ช่องบุญธรรมนำโชคนะคะท่านผู้ชม
จะได้พอเทือง
คุณพ่อบุญธรรมนำโชค
เลี้ยวไปเห็นแต่สรุปเลขล่างสี่ศูนย์ว่าสั่น
แม่นบ่เอาวันนี้ท่านผู้ชม
ค่ะ
หลังจากที่เบิ่ง สามตัวบนสองตัวบนแล้ววันนี้จะให้มาเบิ่งเลขล่างครับผม ที่เพิ่นที่ปู่เพิ่นเขียนไว้ให้ในกระดานเนาะ ครับผมปู่บอกว่าล่างตัวแดงจึงครึ่งอยู่
วัดเพิ่นไกลหลายๆเนาะ
เบิ่งครับ
เพราะแม่บัว
มันจะมีอยู่หกหนึ่งกับสี่ศูนย์เด้อครับที่ว่าปู่เพิ่นบอกว่า
นะคะ ท่านผู้ชม เพิ่นกะอ่า
สรุปล่างสี่ศูนย์วงกลมให้แล้วก็เขียนตัวแดงเพิ่มเลยครับ
มีไก่ ไก่หลายเพิ่นเลี้ยง ไก่ไว้
เอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา
มีไก่บ้านไก่พันธุ์
ล่างก็จะมี
นี่คือไก่ตีขึ้นหลายแท้แม่
ห้าสี่ศูนย์
หลายหลาย
แต่ว่าปู่
ฮะ
พุ่นอยู่
วงกลม
ไก่
พุ่นยัง
ให้
ตีทางพี่ก็มีไก่ตีไหมคะ
แต่ว่าตัวใหญ่ชัดเจนตัวใหญ่
โอ้
คือนี้
แม่นบ่
สี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม
แม่นไก่ตีไก่พัน
เนาะ
สี่ศูนย์
พ่อพันธุ์
ก็บ่ได้นึกบ่ได้ฝันว่าสิมาฮอดวัดนี้นะ
แม่น
โอ้ที่บ่ฝันเนาะเจ็ดตังเนาะเราสิมาเห็น
เอาอีหลีเนาะ เอาก็บ่จักว่าสิมาฮอดเนาะ
แสดงว่าเขามีบุญอยู่ได้นี่เนาะเขามาเห็นปู่อยู่
พอเทื่องก็ ส่วนมาคือมาฮอดพี่ใดเนาะว่าซั่น เอาท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้แอดมินนะเด้อ
ซึ่งงวดก่อนนี่พอเที่ยงเองก็บ่ได้มาติดตามนะครับพอเที่ยงเป็นหัวตอนนี้เอฟ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ
ซี เพิ่นบอกเนาะครับผมไปไกลปานนี้ก็ต้องกลับมา
จังใดพอเทื่อง เห็นแล้วบ่เห็นตัวใดแน่นี่ใส่แว่นตาก่อนแอดมินตังเลี้ยวบ่เห็นค่ะว่าใส่แว่นตา
พอเที่ยงก็ บ่ใส่ก็เห็นอยู่
เจ้าคือตาดีแท้บ่เห็นเจ้าใส่แว่นตาแม่เมื่อกี้
เห็นอยู่ปู่เพิ่นเขียนชัดเจน
โอ้ปูเพิ่นเขียนบ่ค่ะนี่ โอ้ปกติปูเพิ่นสิเอ่อเขียนจักสีไว้ตลอดบ่ค่ะปู
ท่านผู้ชมในตอนนี้นะคะ ก็แม่ตังนะคะก็คุณพ่อนะคะ
โอ้นะคะ
ก็ได้ถ่ายถึงนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอคิวนะคะ
อ่ะ
เจ็ดสองหก
ให้คุณพ่อกับแม่ตังถ่ายเสร็จก่อนเนาะ
เจ็ดสามหกสองหกสามหกวิ่งหกบนนะครับ บนก็จะ
ค่ะ
ว่าเมื่อกี้นะคะมีแอบเห็นแว่วๆนะคะ
เจ็ดสองหกเจ็ดสามหกสองหก สามหกวิ่งหก
เห็นแว่วๆว่าสรุป
แล้วก็วงกลมให้เป็นสองหกครับผม
ล่างสี่นะท่านผู้ชม ซึ่ง
โอ้ตัว
ส่วน
ดูเหมือนว่างวดนี้จะมาเลขสี่จริงๆนะเพราะ
ตัวที่วงกลมนี่เพิ่นเน้นแม่นบ่ค่ะนี่
แมน
ว่าจากแอดมินไป
ตัวนี้แห่งจึงคืงตัวบักใหญ่เลยตัวนี้สี่ศูนย์นี่
ดูในหลายๆสำนักมานะคะ ค่อนข้าง
สรุปล่างนี่สี่ศูนย์เด่น
โอ้
เลขสี่ค่อนข้างเยอะนะคะท่าน
แมน
สีแดงวังเกิงเลย
ผู้ชมไม่ว่าจะเป็น
มันมันตรงกับไปหลายทีเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าเอฟ
เลขสี่ของคุณพ่อนะคะอยู่ต่างประเทศนะคะ
ซี พอเที่ยง
ค่ะ
แล้วก็ที่อยู่ในเมืองไทยนะ
คนหนึ่งเพิ่นให้มาบอกว่า
เพิ่นว่า
ท่านผู้ชม
วิ่ง
จะไดคะ
ก็บอกว่า
ล่าง
ล่างสี่นะคะท่านผู้ชม
สี่ตัวเดียว
แม่นบ่
แล้วก็
แมน
อ๋อเพิ่น
ปู่ไชยวาน
งวดนี้งวด
งวด
นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็
ก่อน งวดก่อนเพิ่นบอกให้วิ่งห้าก็
สรุป
โอ้
ล่างสี่นะ
เข้าหาอีหลี
งวดนี้ให้วิ่งสี่
คะท่านผู้ชม
แมนงวดนี้วิ่งสี่
เดี๋ยว มันจะเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็
มาตรงกันกับของปูเลยติ
แมนคนอยู่เมืองนอก
รอติดตามกัน
โอ
บอกว่าให้วิ่ง้สี่
ไปเรื่อยๆนะคะ
แสดงว่างวดก่อนหันเพิ่นโชคดีแม่นบ่คะ
ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วยังไงก็ได้อย่างแน่นอนนะคะ
เพิ่นจับคู่เอาเพิ่นบ่ได้วิ่ง
แต่ว่าเดี๋
อ๋อค่ะ
<laughs> เพิ่นจับคู่เพิ่นจับบ่ถือ
ยวรอก่อนนะคะรอให้คุณพ่อ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าคนอยู่เมืองไทยนี่เพิ่นบอกถือ เพิ่นก็บอกว่าวิ่งล่างคือกันแล้วก็จับให้จับคู่ให้นำเพิ่นได้ ได้งวดที่ผ่านมาเพิ่นมีโชคมีลาภอยู่ว่าซั่น
ค่ะ เอาท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะมานี่มาหอดปูเพิ่นแล้วบ่ได้ เอ่อจริงๆเฮาบ่ได้ตั้งใจสิเด้งมานี่เนาะพอเทืองเนาะแต่ว่าพอเทืองก็อยู่ดีๆก็เลยเว้าว่า
แม่น มันเป็นทางผ่านเป็นทางผ่านแล้วก็เลย
โอ้ยอยากไปเด้เจตังว่าซั่น
แม่น
บัดนี้จักเว้าจังใดจะคือเป็นจังบุญมาหอดวัดของปู่เลยเนาะเจ้าเนาะอ้าย
แม่น
นะคะ เจตังกะ
ก็ต้องยกความดีให้แอดมินไอครับมื้อนี้เพราะว่าแอดมินไอเพิ่น search หาในอันนั้นเพราะว่ามาแล้ว
<laughs>
บ้านท่าบ่อ
คุณถ้ำพาไปแล้วแต่ว่าบ่ถือ
เป็นบ้านท่าบ่อบ่ไอ
วัดครับผมก็ได้ตีรถไป
ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นแม่นบ่แต่เป็นบ้านท่าบ่
บ้านไปบ้านน้องเมฆเนาะบ้านเมฆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทางที่จะไปอำเภอบันดุงครับ
ค่ะ
แต่ว่าแอดมินไอเพิ่นไป search เห็นอยู่ในช่วงนั้นก็เลยตีรถกลับมาอีกครับสิบห้ากิโล
ตำบล ตำบลไชวานอำเภอไชวาน จังหวัดอุดรเพิ่นก็บอกแค่นี้ครับ
ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะค่ะพอเทืองเนาะ
หมู่บ้านยังบ่รู้นะครับ
แม่นเป็นความโชคดีของท่านผู้ชม
เจอปูพร้อมแล้วก็เจอ
บ้านไชวานแม่นบ่
แม่น
ตัวเลขพร้อมนะคะ ได้เอาตัวเลขมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ
ท่านผู้ชมอยากมา
เลขบนนี่เจ็ดสองหก
กราบไหว้ปู่นะครับ
เจ็ดสามหกเจ็ดสองหกกับเจ็ดสามหก
มา ลาภกับปู่กับมาได้นะครับ
แม่นบ่
บ้านไชวานนะครับ
แม่น
ถ้าสองตัวนี่สองหกกับสามหก
ไชวานอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีเด้อ
วงกลมให้สองหก
ค่ะวง
แล้วก็วิ่งหก
มาร่วมทำบุญกับปู่
วิ่งหก
นี่คือบน
กับมาได้
โอ้อันนี้คือเลขบนนะคะท่านผู้ชม
แม่น
ส่วนเลขล่างนี่สิมีเก้าห้าหกหนึ่ง
บ้านไชวานตำบลไชยวานอำเภอไชยวาน
หกห้าแล้วก็สี่ศูนย์เน้นที่สุดคือสี่ศูนย์
จังหวัดอุดรธานีนะครับ
แม่น กระตรงกันเป๊ะกับที่ เอฟ ซี พอเที่ยงที่เพิ่นบอกว่าวิ่งล่างสี่มาแน่นอน
ที่ ปู่ครับได้
ค่ะ
มาทั้งสอง
ลาภหรือว่าบ่ได้โชคลาภแต่อยากมาร่วมทำบุญ
สองคนเลยครับมีเอฟซีโทรมาบอกว่าเที่ยงสองคนคนหนึ่งเพิ่นจะอยู่เมืองนอก
ค่ะ เอาท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
คนหนึ่งอยู่เมืองไทยเนาะ
สาธุสาธุเอาเด้อเพราะว่าแฟนคลับให้
แม่นครับสาธุสาธุ
แอดมินมาตามแอดมินก็มาตามให้แล้วนะคะ
นี่เบิ่งครับท่านผู้ชม โอ้คล้ายๆว่าผู้ก็เฮ็ดอยู่เรื่อยอยู่กับให้โชคให้ลาภกับกับชาวบ้านเพิ่นอยู่เรื่อยอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าแต่กี้ก็บ่ทันมี YouTube มาเห็นเนาะ พอดีครับเจ๊แดงเพิ่นมาเห็นงวดที่ผ่านมาเป็นบ่ปู่ ครับโอ้ยงวดที่ผ่านมานี่ปู่ให้โชคให้ลาภเป็นตัวใดเนาะ
ล่างห้าศูนย์สามห้าห้าสาม
โอ้ห้าศูนย์สามห้าห้าสามมันก็มีศูนย์ห้าเนาะ
ลางห้าศูนย์ สามห้าห้า
ออกศูนย์ห้าก็ถือว่าถือครับท่านผู้ชมถือ
อ๋อ
อืม
ศูนย์สองหกกับศูนย์สองเจ็ด
อ๋อศูนย์สองหกศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองหก
เอากับเขาสามตัวบน
มันมันก็เข้าสามตัวบน
เข้าสามตัวเลยเนาะเลขบนเข้าสามตัวได้ได้พอ
สามตัวบนสองตัวล่างเลยเนาะ
กระเล็กล่างกระเล็กล่างกับ
บุญธรรม แมน
ค่ะ
เข่าดิหาศูนย์ศูนย์
แมน้ครับ
โอ
ห้า
แม่นเลขล่างกับหา
้
ครับ
ศูนย์ก็ถือว่าเข้า
ครับ ครับ
เพราะว่า
เขาทั้งล่างทั้งบนตัว
เพราะว่าตามจริงนี่เอาไก่ก็ตีกันระบัดนี้ท่านผู้ชมจะเป็นตีกันอันนี้เนาะ เพราะว่าคนคันเด่นจริงๆนี่เขาก็ซื้อทั้งล่างทั้งบนกะ
แม่นก็ต้องไปกลับ
ก็หมายความว่าซื้อทั้งไปกลับจังซี่นะ
ค่ะ
คันไปหาเอา
สรุปแล้วเขาล่างเขาบน
แม่นไปหาเอาหาศูนย์ก็ต้องเอาศูนย์หานำ
บนเนี่ยเขาสามตัว
จักงวดแล้วก็อันค่ะอัน
เพิ่นเฮ็ดมาเรื่อยๆว่าท่านเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะแต่บ่มีผู้ใดเห็น
อ๋อแสดงว่าบ่มีไผรู้จักมันบ่
แม่นมีแต่ชาวบ้านมีแต่ชาวบ้านเพิ่นรู้จัก
อ๋อค่ะ
แสดงว่าชาวบ้านถูกมาหลายงวดบ่พระอาจารย์
ชาวบ้านก็บ่ เขาเจ้าหังบ่ค่อยเล่นปานใดดอก
ครับครับเพิ่นก็บ่ค่อยเล่นเนาะครับแต่ว่าเพิ่นก็
อืม
เขามาวัดที่แล้วก็บ่ค่อยเล่นปานใด
ถูกเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับ
โอ้หน้าพอเที่ยงก็จะขาวได้ท่านผู้ชมเพราะว่าพอเที่ยงอันอันนี้แสงมันเข้าหน้าโทรศัพท์พอดีเนาะแม่นบอกครับกับสองศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ
สองศูนย์หก
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์
สองสอง
นี่
หกสองศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
แม่นหมุนเอามันมันเข้าเต็มเต็มเลยครับท่านผู้
มันก็เข้าเต็มเลย ครับ
เขา
มันก็
ชม
โต๊ดเนาะ
ถูกสามตัวนะ
มันจะเป็นสามโตกับแม่นครับ
กลับไปกลับมาก็ได้ทั้งตรงทั้งโต๊ดได้ขันผู้ใดกลับได้
แม่นได้ทั้งบนทั้งล่างพร้อมสามโตพร้อม
ล่างกับศูนย์หามันบ่ล่ะ
อืม โอ้ถึงว่า เอฟ ซี เพิ่นให้พอเที่ยงมาตามเนาะ
ครับแม่นอยู่
ครับ บัดนี้ก็มาสมใจ เอฟ ซี แหละครับเพราะว่าพอเที่ยงก็โดนลั่นมาจนเห็นอีหลีครับบุญแสดงว่าวาสนาของ เอฟ ซี ที่มีโชคมีลาภก็งวดนี้อาจจะก็จะแม่นเนาะ
ท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม กำมือนี้ก็ได้ตามตัวเลขโชคลาภนะคะ ของวัด ท่าบ่อนะคะอำเภอไชยวานนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับตัวเลขที่แอดไทยให้เบิ่งนะคะ ตัวเลขอาจจะเป็นแนวทาง ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับ พระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายงวดเนาะค่ะแต่ว่าบ่มีไผหูนะคะสำหรับงวดเอ่อสองงวดที่ผ่านมานี่ก็มีคนโชคดีหลายเนาะค่ะก็ชื่อเสียงก็มีคนได้ได้ยินแล้วก็ได้บอกว่าแอด ตังไปตามตัวเลขให้แน่อยู่อำเภอไชยวานนะคะก็เป็นทางผ่านที่ผ่านประจำค่ะแต่บ่เคยแวะจักเทื่อเพราะว่าบ่เคยหูมื้อนี้ เอ่อน้องไอสตาร์ chanel กับพ่อเทืองนะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็ลบเล่าอยากให้มานะคะ เจ๊ตังกับพ่อเทืองก็ไปน้ำกันค่ะท่านผู้ชมก็เลยได้มาน้ำเพิ่นนะคะถือว่าได้เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขที่แอดไทยนะคะกะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ้งนะคะ ตัวเลขมันมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดนะคะ ถูกผิดจังใดก็อย่าว่ากันนะคะ กะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอให้ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมนะคะชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะแอดมินก็เลยตามตัวเลขโชคลาภมาฝากนะคะก็เป็นกำลังใจให้แอดมินเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้น้ำเนี่ยค่ะนะคะเนาะ เดี๋ยวจากไหนจะมาติดตามตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินแอดมินก็ขอตัวนะคะ ลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ